โยโย่สวัสดีครับ ชาว Sun Judjud ทุกคน วันนี้ผมกลับมาแล้วครับ และแน่นอนว่ากลับมาพร้อมกับสรุปเนื้อหาที่รับรองว่าสั้นกระชับ ฉับไว แต่ได้ใจความโคตรโคตรเหมือนเดิม ใครที่กำลังมองหานิยาย ซีรีส์อนิเมะเจ๋งๆ ทั้งฝั่งตะวันตก ตะวันออก แบบที่ไม่ต้องเสียเวลาไปดำน้ำเอง บอกเลยว่าช่องนี้แหละคือคำตอบ เพราะเราจะมาสรุปให้คุณฟังแบบสนุกสนาน พร้อมมุกตลก บวกความฮาที่รับรองว่านั่งขำจนปวดท้อง วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดมานำเสนอทุกคน นั่นก็คือเด็กเนิร์ดกับสาวบ้านนา แผนรักเป๋ๆของสคิปแอนด์โลเฟอร์ อุ้ยแค่ชื่อก็รับประกันความน่ารักแล้วใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรื่องราวความรักสุดอลเวงของทั้งคู่จะเป็นยังไง แล้วโกลเด้นไทม์ที่ว่ามันคืออะไรกันแน่ เตรียมตัวหัวเราะและอินไปกับเรื่องราวของพวกเขากันได้เลยครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรากันก่อนดีกว่า คนแรกนะครับสกิปเด็กหนุ่มอัจฉริยะ ผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นชีวิตจิตใจ ชีวิตเขานะครับมีแต่สมการอัลกอริทึม ฟิสิกส์เคมี สรุปง่ายๆ คือเนิร์ดตัวพ่อ ทุกการกระทำของสคิปต้องมีเหตุผลมารองรับเสมอครับ จะขยับตัวแต่ละทีก็คิดไปแล้วสิบตลบ ตรงกันข้ามกับโลเฟอร์ สาวบ้านนาผู้ร่าเริง แจ่มใส รักธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจ โลเฟอร์นะครับ ใช้ชีวิตแบบติดดิน ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย ทำทุกอย่างตามความรู้สึก เธอรักการทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ มีความสุขกับความเรียบง่ายของชีวิตในชนบท โอ้ยอะแค่ฟังดูก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทั้งสองคนนี้มันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แล้วเรื่องราวสุดป่วนมันก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สกิปถูกส่งตัวไปพักฟื้นที่บ้านยายของโลเฟอร์ โลกของเด็กเนิร์ดผู้ซับซ้อนกับสาวบ้านนาผู้เรียบง่ายก็เลยมาปะทะกันอย่างจัง สกิปนะสิครับ เขาก็คงจะแบบ โอ๊ยทำไมชีวิตต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยทำไมโลกของเธอมันถึงได้ไร้เหตุผลขนาดนี้ ส่วนโลเฟอร์เหรอครับเธออาจจะคิดว่า โอ๊ย พ่อคุณเอ๋จะซับซ้อนไปถึงไหนกัน แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆ เข้าความรู้สึกแปลกๆ มันก็เริ่มก่อตัวขึ้น สกิปเริ่มเห็นความน่ารักในความไร้เดียงสาของโลเฟอร์ ส่วนโลเฟอร์ก็เริ่มเห็นความเท่ในความอัจฉริยะของสกิป แต่ประเด็นคือสกิปผู้ช่างคิดเนี่ย ดันคิดว่าตัวเองจะต้องมีแผนในการพิชิตใจโลเฟอร์ โอ้โห แผนที่ว่าเนี่ยนะครับ มันเต็มไปด้วยสูตรคณิตศาสตร์ สมการทางจิตวิทยา โอ้ย คิดไปได้ สกิปเริ่มต้นแผนด้วยการพยายามวิเคราะห์พฤติกรรมของโลเฟอร์ เขาจดบันทึกทุกอย่างที่โลเฟอร์ทำตั้งแต่ตื่นนอน เดินไปรดน้ำผัก ยิ้มกี่ครั้ง หัวเราะกี่ครั้ง แล้วเขาก็พยายามสร้างอัลกอริทึมแห่งรักขึ้นมา ลองคิดดูสิครับ อัลกอริทึมที่ว่านี้มันซับซ้อนยิ่งกว่าการแก้สมการควอนตัมอีก วันหนึ่ง สกิปเดินเข้าไปหาโลเฟอร์ที่กำลังรดน้ำผักอย่างมีความสุข แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า โลเฟอร์ จากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉันพบว่าอัตราการเต้นของหัวใจเธอสูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ใกล้ต้นมะเขือเทศ นี่อาจเป็นสัญญาณของความสุขที่สัมพันธ์กับสารโดปามีนในสมอง โลเฟอร์ก็หันมามองหน้าสกิปแบบงงๆ แล้วบอกว่า เออ สกิป ฉันแค่ชอบมะเขือเทศนะ สกิปถึงกับหน้าซีด แผนแรกพังไม่เป็นท่า ความป๋อของแผนยังไม่หมดแค่นั้นครับ สกิปพยายามทำกิจกรรมที่โลเฟอร์ชอบ เขาคิดว่าการได้ใช้เวลาร่วมกันจะทำให้ความรู้สึกพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น วันหนึ่งโลเฟอร์กำลังจะไปรีดนมวัว สกิปก็เดินตามไปติดๆและพูดว่า โลเฟอร์ ฉันขอร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ฉันได้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแรงดันในการรีดนมวัวมาแล้ว โลเฟอร์ก็ยิ้มขำๆ และตอบว่า สกิปไม่ต้องคิดมากหรอก แค่บีบเบาๆ แล้วดึงลงมา แต่พอสกิปเริ่มรีดนมวัวเท่านั้นล่ะครับ นมกระเด็นกระดอนเต็มตัวสกิปไปหมด โลเฟอร์ก็หัวเราะลั่น สกิปทำหน้าเหวอๆแต่ในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกสนุกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แผนของเขามันดูจะเป๋า ไปเรื่อยๆ แต่ในความเป๋านั้นกลับมีความจริงใจที่ค่อยๆ เผยออกมา หลังจากแผนหลาย ๆ อย่าง ล้มเหลวไม่เป็นท่า สกิปเริ่มทบทวนตัวเองครับ เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักมันไม่ใช่สมการที่สามารถแก้ได้ด้วยตรรกะและเหตุผล ความรู้สึกมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ คืนหนึ่งสกิปนั่งอยู่คนเดียวในห้อง มองแผนภาพดวงดาวบนเพดานห้องนอน เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า บางทีฉันอาจจะคิดมากไปจริง ๆ นั่นแหละ ความรู้สึกมันก็แค่ความรู้สึก ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลมารองรับทุกอย่างเลยสินะ เขาเริ่มเปิดใจและเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ไม่ต้องคิดคำนวณทุกย่างก้าว โลเฟอร์ก็ค่อยๆ สอนให้สกิปได้สัมผัสกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การได้เห็นดอกไม้บาน การได้ยินเสียงนกร้อง การได้กินข้าวฝีมือยายที่อร่อยที่สุดในโลกครับ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า โลเฟอร์ชวนสกิปไปดูหิ่งห้อย สกิปนั่งมองหิ่งห้อยที่เปล่งแสงระยิบระยับอยู่ตรงหน้า เขาหันไปมองหน้าโลเฟอร์ที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข สกิปค่อยๆ ยื่นมือไปจับมือของโลเฟอร์ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่า โลเฟอร์ เธอทำให้ฉันได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันรู้สึกเหมือนได้หายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง โลเฟอร์ก็ยิ้มตอบ แล้วกระชับมือของสกิปแน่นขึ้น นั่นแหละครับ คือ โกลเด้นไทม์ ที่แท้จริง ไม่ใช่เวลาที่ต้องคิดคำนวณ ไม่ใช่เวลาที่ต้องมีแผนการ แต่มันคือช่วงเวลาที่ความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่ใจสัมผัสใจ โดยไม่ต้องมีเหตุผลหรือสมการใด ๆ มาเกี่ยวข้อง ความรักของทั้งคู่เริ่มผลิบานอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น สกิปเปลี่ยนไปมากครับ เขาไม่ได้ทิ้งความเป็นเนิร์ดของตัวเองไปไหนนะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายและใช้ชีวิตง่าย ๆ มากขึ้น เขายังคงชอบคำนวณอยู่ แต่ไม่ได้เอามาใช้กับเรื่องความรักแล้ว สกิปเริ่มช่วยโลเฟอร์ทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ถึงแม้จะยังเก้เกยกังกังๆอยู่บ้าง แต่เขาก็มีความสุขกับการได้อยู่ใกล้ๆโลเฟอร์ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากเธอ โลเฟอร์ก็เช่นกัน เธอเริ่มเปิดใจยอมรับในความเป็นสกิป เธอยังคงร่าเริงสดใสเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มสนใจในเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่สกิปเล่าให้ฟังมากขึ้น พวกเขาเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบครับ แล้วในที่สุดเด็กเนิร์ดกับสาวบ้านนาก็พบว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของสมการหรือแผนการที่ซับซ้อน แต่มันคือการเปิดใจยอมรับในความแตกต่างของอีกฝ่าย การเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกัน และการมีความสุขกับช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน สกิปและโลเฟอร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักมันไม่จำเป็นต้องมีตรรกะที่สมบูรณ์แบบเสมอไป บางทีความเป๋บ้าง เปิ่นบ้าง ก็ทำให้ความรักมีสีสันและน่าจดจำยิ่งขึ้น พวกเขากลายเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบในแบบของตัวเอง ที่สำคัญคือพวกเขาค้นพบโกลเด้นไทม์ของกันและกัน ช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว และหัวใจบอกว่าใช่ และนี่ก็คือเรื่องราวของเด็กเนิร์ดกับสาวบ้านนา แผนรักเป๋ๆของสคิปแอนด์โลเฟอร์ในฉบับ ห้า นาทีฉบับ SunJudJud เป็นไงครับทุกคน สนุกไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันน่ารักจริง ๆ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกอยากไปหาอ่าน หรือหาดูซีรีส์เรื่องนี้เพิ่ม ก็อย่ารอช้านะครับ ไปจัดเลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าใครชอบคลิปสรุปเนื้อหาแบบนี้ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกด subscribe ช่อง SunJudJud ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป